สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไท ชาแนล นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ เป็นวันที่สองของการมาออกบูธที่ป้อมผีเสื้อสมุทรนะคะ งานปราการเฟสติวัลนะคะ วันนี้นะคะ ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ วันนี้น้ำก็จะลงช้าหน่อยอีกหนึ่งชั่วโมง เมื่อวานนี้เจ็ดโมงนี่ก็เรามานะคะ แต่วันนี้แปดโมงนะคะ น้ำก็ลงช้าเรือก็มาได้อยู่นะคะเมื่อเช้านะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็ขายอยู่ที่ตลาดปากน้ำนะคะ ตลาดบางค้องออกมาตั้งแต่ตีสี่ส่งออเดอร์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยเราช่วยขายต่อ แต่ตอนนี้เรามานะคะ วันนี้เราแยกร้านกันนะคะ เอ่อ วันนี้คนน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่าเขารับลงทะเบียนแล้วก็สื่อเมื่อวานนี้สื่อมาตอนเปิดงานนะคะ สื่อต่างๆท่องเที่ยวของสมุทรปราการแล้วก็หลายๆสื่อนะคะ ทั้งโซเชียลเขาได้เผยแพร่ออกไปนะคะ คนน่าจะมาเที่ยวนะคะทั้งลงทะเบียนทั้งเที่ยวทั้งอะไรก็น่าจะเยอะนะคะ อันนี้เป็นนกกระยางนะคะ ยังเป็นนิเวศธรรมชาติอยู่ เดี๋ยวใกล้จะถึงท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องทหารก็จะมารอรับของเหมือนเดิมนะคะ ทองม้วนนะคะ ทองม้วนสดทองม้วนกรอบนะคะ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะคะ เชิงนิเวศนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้ในการปกป้องพื้นแผ่นดินไทยนะคะ สยามนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะมีวิธีพิธี เอ่อ วิธีจำลองนะคะ จำลองเหตุการณ์ตอนสมัยนั้นนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่เสียงปืนจริงนะคะ ระเบิดจริงด้วยนะคะ มีสาธิตในการนะคะ มีฝรั่งด้วยนะคะ เข้ามาสาธิตจำลองภาพเหตุการณ์เนาะ organizer กำลังขนของมา organizer กำลังขนของมาน้องทหารก็จะมาช่วยขน เดี๋ยวเรือเทียบท่านะคะ ป้อมผีเสื้อสมุทรโชคดีอีกวันหนึ่งนะคะ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงขายดิบขายดีนะคะ รอดปลอดภัยทุกคน เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ เราจะขนของก่อน เรือเทียบท่าแล้ว ติดเรือทหารอีก อ้าวตอนนี้เราเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ หลังจากเอาของขึ้นจากเรือแล้วน้องๆช่วยขนเข้ามา เข้ามาก็จะเจอพวกน้องๆทหารที่กำลังเตรียม เตรียมที่จะจำลองเหตุการณ์นะคะ ซ้อมยิงระเบิดนะคะ แล้วก็มีทีม organizer นะคะ ดูปืนใหญ่ ปืนใหญ่จะมีสีรอบเหมือนเดิมนะคะ สาธิตจำลองอยู่ข้างในแล้วก็อยู่ด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นหลุมที่หลบระเบิดนะ แม่ค่ะ แต่ละคนก็เตรียมการนะคะ นี่คือหลุมด้านนอกนะคะ สาธิตเหมือนกันนะคะ น้องๆทหาร แม่ค้าร้านค้า เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอจัดร้านก่อน นี่นะคะ ภาพบรรยายนะคะ สมัยรศร้อยสิบสองนะคะ นี่ เราจะมาฟังนะคะ รอบแรกนะคะ ของเดี๋ยวก็จะมี ภาพจำลองนะคะ เหตุการณ์จำลองนะคะ ในการปกป้องประเทศสยาม อันนี้ผู้บรรยายกำลังบรรยายนะคะ
แล้วก็ไปสร้างป้อมที่อยู่ รอไว้ แต่ว่าเราว่าระยะห่างที่มันกำลังเวลากำลังแบบ
อันนี้รอบเก้าโมงเช้านะคะ จะมีสี่รอบ
ทหารเราก็ขึ้น นะครับแล้วก็มีทหารฝรั่งก็พยายาม
ตอนนี้เรายังไม่ได้ฟังเมื่อวาน วันนี้รอบแรกเราเลยขอเข้ามาฟังก่อนนะคะ เนื้อหา อันนี้ก็คืออยู่ในกองทุ่นระเบิดนะคะ ฝากร้านค้าไว้ อีกอย่างไฟไม่พอในการเปิดเตาทำขนมนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดเตาทำขนม เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดทำนะคะ เรือนะคะ เรือ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นมาไม่นานลาวก็ทุบทำลายทิ้ง เพราะเขารู้แล้วว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่ที่ไม่ดีในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างชาติ นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เราก็มองว่าเอ๊ะบางคนบอก มันจะเรื่องรุนแรงมันจะมาใช้การท่องเที่ยวไหมนู่นนี่อู้เราไปที่นี่เราไปดูพระนเรศวรเนาะมันก็เป็นเรื่องการสู้รบเนาะต่างประเทศเขาก็เอาเรื่องศึกสงครามมาเป็นการเรียนรู้การท่องเที่ยวเท่านั้นแหละ นะครับอันนี้ก็ตั้งใจจะสร้างให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับ หลังจากจัดสามวันนี้ได้มีการพูดคุยแล้วในพื้นที่ว่าจะมีการจัดแบบต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อุตส่าห์มาจากอรัญญประเทศแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อนะครับว่าเราไม่ได้จบแค่นี้ไม่ได้เป็นอีเวนต์
โอ้ มาจากอรัญเลยเหรอคะ
นะครับ
มา
โอ
ต่อ
จากอะไร
้คุณป้า สระแก้วเลย
อรัญประเทศ
เลยสระแก้วไปอีกเลยเลยสระแก้วไปอีกห้าสิบกิโล
โอ้ยเหรอค่ะ
เห็นไหมไม่ได้มาดูเห็นไหม
ลงเกลือลงเกลือ
เลยสระแก้วไปอีกห้าสิบ
คนสมุทรปราการยังไม่รู้เลยเนาะสระแก้ว
คนสมุทรปราการยังไม่มาดูเลย
ใช่ค่ะ
บอกเขานะ
ลงลงเกลือซิตี้
อ๋อมีนะมี
อ๋อ
กัมพูชาปอยเปต
ด้วยขอโทษขอโทษขอโทษ
แน่แน่ลงเกลือ
โรงเกลือไง
บอกเชิญมาเยอะๆนะฮะเดี๋ยวดูวันนี้เราจะรู้เลยว่าแบบว่าตายแล้วต้องรีบมา
เนี่ย
ใช่
ดู
หนู
ค่ะ
รู้จักโรงเกลือไหมล่ะ
นะ
รู้เคยได้ยินค่ะแต่หนูไม่เคยไป
เชิญดูเลย
ไปเที่ยวสิเรายังมาเที่ยวนี่เลย
ทีนี้มันมีมีเรา ประสานแล้วใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวมีโอกาสนะ
แล้วตรงนี้ก็ไปเที่ยวโรงเกลือ
ส่วน
คะเดี๋ยวมี
โรงเรียนเนี่ยที่มี
เออ
โอกาสนะคะเดี๋ยวอย่าลืมนะคุณป้าต้อง
เล่าเก้าโมงเนี่ยอยากให้มาเล่าที่โรงเรียน
ทานอาหารของ
แต่ว่าเขาก็อาจจะประสานงานไม่ไม่ได้
ปากน้ำด้วยนะคะเอ่อขนมค่ะของหนูทองม้วน
ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
สาวผู้ไทย
อ่า
ทอง
ถ้า
เดี๋ยวจะ
ม้วนสดทอง
งั้นก็
ไปซื้อ
ม้วน
ลอง
นี่ซื้อมาตั้งเยอะแล้วกินนี่
กรอบนะ ตอนนี้หนูยังไม่ได้ทำเลยไม่มีไฟ
อาคารนี้เป็นอาคารคลังกระสุนครับ
<laughs> ไฟฟ้าไม่มี
อาคารคลังกระสุนจริงๆสร้างหลังจากเหตุการณ์รสองร้อยสิบสอง
แต่ลงเกลือก็มีแต่ หนีขายพี่ฝากถือแป๊บ
พูดง่ายๆว่าหลังจากเหตุการณ์แล้วเราก็เก็บรวบรวมกระสุนไว้ที่นี่
โอ้ออกออกกันมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตีสี่ค่ะ
โอ้กลับวันนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ วันนี้แหละ
เที่ยวที่ไหน จะเที่ยวที่ไหนวะ
ไม่รู้
ที่ไหนบ้าง
ในประโยคที่ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่เพราะว่าเพิ่งเปิดได้หกปี
ไม่
นะครับเขาก็มองว่าเอ๊ะเขาจะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวยังไงอย่างอาคารนี้จริงสวยมากนะฮะเอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยได้มี